อันนี้โทรหาเขาก็โทรไม่ติด
อืม
อันนี้อยากรู้ก็คือผมจะปลุกเขาครับเพื่อที่จะถาม
ครับ อืม
เพราะแล้วผมก็มันเป็นกุญแจมันจะคล้องอยู่ครับ
คล้องไว้
อืมอืม
แล้วผมก็เปิดกุญแจไอเอากุญแจออกผมก็ดึงประตูเ
เข้าไป
ไม่ได้เข้าแค่ชะโงกดู
ข้าไปก็ ชะโงกหัวเข้าไปครับ ก็คือเปิดมาก็เห็นแล้วครับ
เห็นขาไงว่าเป็นขาผู้หญิง
เห็นแต่ขา
ผมเห็นขาตั้งแต่ตอนที่ผมก่อนเปิดประตูแล้ว
ตรงนั้นแกนอนอยู่แล้ว
นอน
ต้องไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าโอเคเราไม่พบใครเลย
มา
ก็พบเนี่ยครับ
เห็นแต่ขา
ไม่
เห็นแต่ขา
เห็นแต่ขาหัวไม่กล้าเปิดดู
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปเลยอะชะโงกดูเฉยๆเพราะว่า
ไม่กล้าครับ ไม่ได้ไม่ได้เข้าไม่ได้กล้าเอาขาเข้า
เรารู้ได้ไงว่าเสียชีวิต
ก็ผมไปเรียกให้เขาให้ให้แฟนผมอะ
เรียกตะโกนเรียกแล้วก็ก็เลยให้
อ่า
เข้าไปเรียกพี่พี่ผู้หญิงอีกคนนึงครับเข้าไปดูแต่ผมไม่ได้เข้า
อ่า เราก็เปิดดู
ครับ แล้วเขา
ไม่ได้เปิดลูกเขามาเปิดเองเพราะว่าไม่
ยังไม่ได้เปิดลูกเขามาเปิดเองครับ
อืม
กล้าใจคอไม่ค่อยดีกันเพราะว่าเห็นเที่ยงกว่าแล้วไง
ใจคอไม่ค่อยดีผมไม่กล้าเปิดผมกลัว
อ่าโอเค
ครับทำงานแปดโมงปกติครับ
ไม่รู้ผมแต่ผมลงมาตอนตีห้าครึ่งเนี่ยเขานั่งอยู่นี่แล้วเขาก็ถามผมว่า มันนั่ง
ไม่ชี้ที่ก็ได้จุดจุดที่จุดที่เราเราหาคน ประมาณสามถึงสี่คนกับกับผู้ต้องสงสัยก็นั่งดื่มสุรากันนะ ครับคราวนี้มีพยาน โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาคนอื่นก็ได้นะ
มีกระสุนในรังเพลิงไหม เคลียร์แล้วครับ
ที่เคลียร์ละที่ด้ามที่ใจ
ตอนที่ยังยังตกอยู่ข้างตัว
อ๋อแล้วก็ที่อีราง รางสไลด์อะ
ผมจะดูว่ามีอะไร
โอเค